ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ 14/24 นะครับตอนนี้นะครับก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับและเป็นสิ่งที่สถานท่องเที่ยวของกลุ่ม ของเมืองพิษณุโลกเรานะครับที่ผมเข้ามาอยู่นี่บริเวณนี้เรียกว่ากองทัพภาคที่3นะครับสิ่งที่ดลใจของกองทัพภาคที่3ด้านหลังก็จะเป็นกองทัพภาคที่3นะเป็นที่ทำงานของแม่ทัพ ท่านเจ้านายทั้งหลายนะครับและด้านหน้าของผมนี้นะครับก็จะเป็นพระบรมรูปองค์สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นพระที่นางสุพรรณกัลยานะครับซึ่งเราสามารถเข้ามาสักการะบูชาได้นะที่นี้นะครับก็อยู่ห่างไม่ไกลจากวัดใหญ่มาก นะครับก็อยู่ห่างไม่ไกลจากวัดใหญ่มากนะครับ ตรงนี้เราก็จะเข้ามาสักการะได้นะครับโดยนะครับมีธูปเทียนบูชาให้กับพระองค์ท่านเพราะว่าทหารส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะ เข้ามาบูชาเพื่อนะครับขอพรขอพลังอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับแล้วก็เป็นสถานที่สวยนะครับของทางกองทัพสามารถเข้ามาได้นะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับจุดนี้มาสักการะบูชานะครับองค์สมเด็จนะครับเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ของทหารเรานะครับและเป็นพิพิธภัณฑ์ของที่เมืองพิษณุโลกและทางด้านซ้ายไปนะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม ใน ต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับที่มากลุ่มพิษณุโลกไม่ว่าจะมาก่อนหรือจะมาเที่ยววางโปรแกรมไว้ว่าจุดไหนนะครับเราจะไปตรงไหนนะครับอันนี้เป็นกองทัพภาคที่3นะครับเราได้มาเยี่ยมเยียนกันแล้วครับเดี๋ยวต่อจากคลิปต่อไปครับผมคลิปต่อไปจากคลิปที่แล้วนะครับก็หลังจากที่เราสักการะนะครับองค์สมเด็จพระนเรศวรแล้วก็ ครับอนุสาวรีย์ของท่านรักษาพระองค์แล้วด้านขวานะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมดูนะครับพิพิธภัณฑ์ของกองทัพภาคที่3นะครับด้านในก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ พาเข้าชมคู่หนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนฝูงเผื่อทุกท่านจะเข้ามานะครับ และพอเข้ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับด้านหน้าที่เราเห็นนี่คือ องค์สมเด็จพระนเรศวรที่ตั้งไว้ตอน ประกาศอิสรภาพนะครับพอเข้ามาด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายที่เข้ามาก็จะเป็น ประวัติศาสตร์ขององค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับส่วนทางด้านขวานะครับก็จะเป็น ทางประวัติศาสตร์ของรัชกาลที่9นะครับและด้านหลังของพระบรมรูปนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ ห้องบรรยายสรุปหรือว่าจะเป็นห้องไว้สำหรับ ให้ทุกคณะได้มาเที่ยวชมเกี่ยวกับชมบรรยายสรุปของการกำเนิดกองทัพภาค3นะครับเดี๋ยวพาดูด้านในครับเมื่อกี้เข้าไปนะครับเชิญเลยนะครับ ห้องวีรอุทยาน นะครับจุดที่เข้ามาที่ห้องนี้นะครับที่ผมเข้ามานะครับก็จะตระหนักมากเลยนะครับแล้วก็ตระหนักมากเลยนะครับพอเข้ามาถึงปั๊บนี่นะครับรู้สึกว่าขนลุกเลยนะครับก็ได้ดูเกี่ยวกับสัตตาวุธขององค์สมเด็จพระนเรศวรเริ่มตั้งแต่พระมาลานะครับแล้วก็ปืนแม่น้ำข้ามตะโตแล้วก็มีทวนแล้วก็พระดาบคาบค่ายนะครับตอนนี้เขาได้ตั้งไว้นะครับเป็นอาวุธที่สัตตาวุธที่สำคัญขององค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับและรอบข้างเขาก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะครับในการทำยุทธหัตถีนะครับแต่ตรงนี้เป็นจุดที่น่าทึ่งนะครับและถ้าเราได้เข้ามามีโอกาสได้ชมประวัติศาสตร์แล้วก็ถ่ายรูปตรงจุดนี้นะครับก็จะดีมากนะครับก็จะดีมากและสวยนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับพาลูกพาหลานมาเราก็ได้เห็นชมประวัติศาสตร์ของเรานะครับถ้าเข้ามาด้านหลังนะครับก็จะเป็น นะครับก็จะเป็นห้องไว้สำหรับชมภูมิทัศน์ นะครับอันนี้พิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็จะมี สิ่งที่บอกไว้เกี่ยวกับการทำยุทธหัตถีหรือว่าเกี่ยวกับสนามรบขององค์สมเด็จพระนเรศวรทั้งหมดนะครับด้านนี้นะครับเราฝากเพื่อนๆไว้นะครับอยากจะเยี่ยมชมหรืออยากจะมาดูนะครับเราก็ลูกหลาน นะครับนักรบด้วยกันทั้งหมดครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่ห้องของ ด้าน ของรัชกาลที่ 9นะครับด้านโน้นนะครับ นี่ก็ถือเป็นประวัติศาสตร์ของทาง นะครับองค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ถ้าเราอยากจะเยี่ยมชมหรืออยากจะดูนะครับเราก็เข้ามาดูแล้วก็อ่าน นะครับอ่านรายละเอียดของประวัติศาสตร์ท่านได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือสัตตาวุธของพระองค์ท่านนะครับณตรงนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับ ต่อ นะครับด้านหลังของพระบรมรูปนะครับเราจะเห็นเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเรียกว่าห้องบรรยายสรุปหรือถ้ามองเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับได้ถึง50คนนะครับก็จะบรรยายสรุปเกี่ยวกับเรื่องกองทัพภาค 3แต่นี้ต้องติดต่อนะครับต้องติดต่อทาง พนักงานนะครับติดต่อทางค่ายนะครับและด้านซ้ายด้านขวานี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์นะครับของกองทัพภาค 3นะครับมีผู้วีรบุรุษผู้วายชนนะครับที่สูญเสียจากสนามไหนบ้างนะครับแล้วเป็นวีรกรรมที่สนามไหนบ้างนะครับแล้วก็จะมีรูปนะครับวีรกรรมนักรบ ผู้กล้านะครับยุทธการผาเมืองเผด็จศึกนะครับยุทธการสุริยพงษ์ยุทธการสุริยพงษ์4นะครับแล้วก็มาด้านนี้นะครับมาด้านนี้นะครับนี่ที่เรามาดูนะครับลูกหลานเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับนี่คืออาวุธปืนนะครับ นี่เป็นอาวุธปืนนะครับ นี่พิกเต้นะครับบางทีเราของเรารุ่น14/24เราบางทีเรายังไม่สัมผัสเลยเนาะของเราก็จะเป็น MP6 นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นปืนรุ่นสงครามเก่าๆนะครับอันนี้ นี่ นะครับจุดนี้ก็ถือว่านะครับก็ยังเหลืออยู่ปืนนี่ก็น่าจะประมาณหลายปีอยู่ นะครับหลายปีอยู่ฉะนั้นก็พามาเที่ยวชมได้บอกลูกๆหลานหรือบอกนะครับพวกเรานะครับที่อยากจะมาใช้บรรยากาศเก่าๆนะครับก็ตามผมมาครับเดี๋ยวจะไปดูห้องนึง นะครับ วีรกรรมบ้านห้วยโกรนนะครับภูขวาง นะครับวีรกรรมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่ก็ยังมีนะฮะ นี่นะครับรายชื่อผู้เสียชีวิตเจริญพิษรอดน้ำเมืองแพร่นะครับวีรกรรมต่างๆนะครับก็มาเที่ยวชมถ้ามีเวลาเพื่อนๆนะครับพอด้านนี้ไปนะครับก็จะเป็น ที่ทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จรัชกาลที่ 9 นะครับเราก็จะบันทึกไว้ทั้งหมดเลยนะครับที่ทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ทรงงานทั้งหมดแล้วก็จะมีภาพเก่าๆประวัติศาสตร์เก่าๆนะครับอันนี้ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับมาเยี่ยมชมกันได้นะครับถ้ามีเวลานะครับถ้าท่านมาก่อนหรือว่าท่าน นะครับมีเวลาที่หลังจากสัมผัสงานเลี้ยงรุ่นแล้วนะครับท่านก็มาเยี่ยมชมนะครับบุญบารมีของ ประเทศไทยเรานะครับ นะครับอันนี้เป็นเรียกว่าประวัติของรัชกาลที่ 9 นะครับในการทรงงาน นะครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นแค่นี้นะครับก็จะเป็นแค่นี้เดี๋ยวออกไปก็จะพบกับทางออกนะครับออกตรงด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์อีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้กันห่างไม่เกิน100 เมตรจะเป็นเกี่ยวกับพวก ยุทโธปกรณ์ของสงครามนะครับเรียกว่ายานพาหนะนะครับพวกเหล่าขนส่งก็มาเยี่ยมชมได้นะครับที่นี้ต้องแนะนำว่าเหล่าขนส่งนะครับก็มาดูเอานะครับเป็นบรรยากาศรถเก่าๆบางทีผมยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับฮอที่ใช้โดดร่มมาก็ยังมีอยู่นะครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว